ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับรายการหาดใหญ่ทัวร์ตัวแตกนะฮะ กลับมาทุกครั้งนะเราก็จะมาแนะนำร้านอาหารเด็ดๆ อร่อยนะฮะในหาดใหญ่นะฮะวันนี้เราก็จะพามากินร้านบะหมี่ไก่นะ ซึ่งเรียกว่าได้ว่าอร่อยมากๆนะฮะ รับรองคนในหาดใหญ่เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักเลยนะฮะ ชื่อร้านว่ากรหมี่ไก่นะฮะ เดี๋ยวหน้าตาจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ครับสิ่งแรกที่มาถึงนี่ที่ต้องทำเลยนะฮะก็คือว่ารีบเข้าไปในร้านฮะแล้วก็ไปจองโต๊ะก่อนนะเพราะว่าคนจะเยอะมากช่วงตอนเย็นหรือตอนกลางคืนแหละถ้างั้นเรารีบไปเลยกันครับไปเลย ครับก็สำหรับ เมนูที่ร้านแนะนำเลยนะฮะก็คือเป็นบะหมี่รวมมิตรนะบะหมี่แห้งรวมมิตรซึ่งในบะหมี่นะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ มีหมูแดงนะฮะมีไก่นะฮะมีลูกชิ้น แล้วก็ เสิร์ฟพร้อมกับน่องไก่แล้วมีน้ำซุปนะฮะซึ่งน้ำซุปนี้คือกลมกล่อมมากนะฮะ แต่ว่าที่ไฮไลท์เลยก็คือจะเป็น บะหมี่ของเขานะซึ่งเป็น บะหมี่ทำเองนะฮะแล้วก็ ส่วนตัวชอบมากเพราะว่ามันจะ ลื่นๆมันๆแต่ว่ามันไม่ได้เละนะฮะก็ เรียกว่าอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยฮะบะหมี่ครับ ซึ่งร้านนี้แนะนำเลยนะฮะร้านกรหมี่ไก่นี่เปิดมาเกือบ30 ปีแล้วนะฮะก็อยากเชิญชวนทุกคนมาลองทานดูนะฮะแล้วก็อยากจะฝากอีกเรื่องหนึ่งนะสำหรับเดือนกันยายนนะฮะแคมเปญหาดใหญ่ Hard Sale นะฮะแล้วคุณจะรู้ว่าหาดใหญ่เนี่ยมีอีกหลายร้านมากๆครับที่อร่อยน่าทานนะฮะแล้วก็น่านะฮะเราพบกันเดือนกันยายนนะครับ